สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มารอบค่ำนะครับ หลังจากกองข่าวหลายๆช่องมานะ ก็ อย่างที่ว่ากันนะครับว่า สถานการณ์มันเข้มข้น สถานการณ์ ที่พูดถึงเนี่ย ไม่ได้ซาไปเลยนะ ต้องบอกไม่ได้ซาไปเลย เพราะว่า ดูสถานการณ์แล้วครับ คงจะยาวเป็นนิยายเรื่องยาวเลย ก็ต้องมาพูดกันหน่อยแล้วครับว่า มันเป็นยังไง คือ ทางสื่อต่างๆเนี่ยผมต้องพูดเรื่องสื่อนะ เพราะว่าผมก็มีพรรคพวก ผมก็มีคนรู้จักหลายๆคนครับที่ออกมาพูดอยู่ทุกวันนี้ อยู่ที่ว่าแนวทางไม่ตรงกันเท่านั้นเอง หนึ่งครับ เราจะเห็นว่าการที่พรรคประชาชนและแนวร่วมของพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยครับมาพูดถึงรัฐบาล มาพูดถึงการส่ง ผู้ลี้ภัย กับภูมิลำเนา ออกมาเล่นกันนะครับ พี่น้องสังเกตดูว่า ตอนนี้กระแสข่าวต่างๆเนี่ยครับ กลับเป็นมุมกลับ มุมกลับย้อนไปที่พรรคประชาชนถามพรรคประชาชนว่าเล่นอะไรกันอยู่ ที่แรกเนี่ย มีการยื่นยติแล้ว เขาก็บอกว่า เอาละพรรคประชาชนมีไม้เด็ดที่จะโค่นล้มรัฐบาล ที่จะนำหลักฐานต่างๆมาแฉกัน แต่ปรากฏว่า พรรคประชาชนไม่รู้ชกอะไร ถ้าเป็นมวยก็บอกชกมั่ว เอามันทุกอย่าง เชือกก็ชก นะ ชกไปหมดครับ นี่คือประเด็นที่ผมมาพูดวันนี้ครับ มันหมายความว่าไอ้กองเชียร์สื่อต่างๆที่เชียร์พรรคประชาชนอยู่นะครับ กลับมองเห็นว่าพรรคประชาชนเนี่ย เล่นมั่ว เอาสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาไม่เห็นด้วยมาเล่น เอาจริงๆครับ อย่างเช่นการส่งตัว ผู้ลี้ภัยคนอุยกูร์เนี่ย ส่งประเทศเนี่ย เอามาเล่นครับ เล่นจนเป็นประเด็นครับ แต่ว่าประเด็นนี่ครับมันไม่ได้ตอบโจทย์เลย ไม่ได้เพิ่มเสียง ไม่ได้เพิ่มคะแนนให้เลยครับ นั่นหมายความว่าการเล่นการเมืองของพรรคฝ่ายค้านเองนี่ครับ เล่นมั่ว ไม่มีหลักการ หันไปดูครับ อีกคนคนหนึ่งครับ ที่อยู่ดีๆเนี่ย สื่อกับพูดถึงเช้าเย็นครับ แม้กระทั่งจะเดินไม่ได้ครับ พยุงไปเนี่ยครับเขาก็ชู ว่ายังไงเสียครับ พรรคเพื่อไทยเองนายกอุ๊งอิ๊งเอง เสร็จแน่ เสร็จบิ๊กป้อมแน่ครับบิ๊กป้อมลุยเองเลย ไม่ว่าจะเป็นอาพายไม่ว่าจะเป็น MOU 44 หรือชั้น 14 ก็แล้วแต่ครับ บอกบิ๊กป้อมจะลุยเองเลย นั่นหมายความว่าไงครับคือเขาย้ายประเด็นหรือเปล่า เขาย้ายจากความหวังจากพรรคประชาชนมาเป็นพรรค พลังประชารัฐหรือเปล่าครับ ท่านดูมุมกระแสมันสินะฮะ คือจะได้ผลไม่ได้ผลผมไม่รู้นะ สังขารหรือพันสังขารต่างๆครับ ที่คนเห็นบอกว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ครับเดินก็จะเดินไม่ไหวแล้วจะอภิปรายได้ถึง5 นาทีหรือเปล่านะครับอันนั้นเป็นแค่เรา คิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ผม มาโฟกัสดูนี่ครับว่าสื่อต่างๆเนี่ย เอ๊ะ หันมาเชียร์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ จังๆเลยนะ ดูสิฮะ ทุกวันทุกวันทุกวันก็ตัดนะพลเอกประวิตรจะออกมายังไงไม่ใช่ริ้วล้อโดยคนพยุงของ พลเอกประวิตรแท้ๆครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์นี่ครับ โอ้น่ากลัวเหลือเกิน คือข่าวเขาเล่นด้วยแหละ จะจริงหรือไม่จริงจะทำได้ขนาดไหนยังไม่รู้ครับแต่เขาไม่ได้ไปโฟกัสที่พรรคประชาชนที่จะอภิปรายรัฐบาลไง นั่นหมายความว่า พรรคประชาชนเสื่อมใช่ไหม กะว่าจะหวังพึ่งครับ จะได้สมอกสมใจไอ้พวกกองเชียร์ สื่อที่เชียร์ ว่า นายประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ท่านลงมาเล่นแล้วครับ นายกแพทองธารนี่ต้องลาออกต้องยุบสภาถึงขนาดนั้นเลยนะเขาหวังนะ แต่ที่จริงแล้วครับ ประเด็นแบบนี้ เขาต้องคาดหวังไปที่พรรคประชาชน แต่กลับกลายว่าท้ายๆเนี่ยครับ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผมพินิจพิเคราะห์ดูแล้วครับ ปรากฏว่าพรรคประชาชนเนี่ยไม่ได้ผ่านในสายตาเขาหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะเล่นมั่ว เพราะกระแสต่างๆเนี่ยครับ มันไม่ไปถาโถมที่รัฐบาลดิ มันถาโถมไปที่พรรคฝ่ายค้านครับว่าเล่นอะไรอยู่ทำไมไม่แจงไอ้ทำไมไม่เล่นตรงนี้ตรงนี้ นะครับ ทีแรกครับ เขากล่าวว่าจะอภิปรายได้หลายกระทรวง ผลสุดท้ายมารวบ นายกแพทองธารครับเพราะกระแสมันไม่ได้ไง ถ้าเล่นหลายๆกระทรวงครับ กระทรวงนั้นกระทรวงนี้ เอามาตีแผ่ยังไงถ้าท่านก็กล่าวไปถึงเขาอยู่แล้วครับเพราะนายกรัฐมนตรีเป็นคนแค่คุมนโยบายครับ เดี๋ยวนายกรัฐมนตรีก็จะบอกว่า ให้กระทรวงนั้น อธิปรายกับชี้แจง เป็นสิทธิ์ของเขาเนี่ยครับ <coughs> ถ้าคุณเอ่ยถึงกระทรวงมหาดไทย นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าอ้าวคุณอนุทิน ชี้แจงด้วย หน่วยงานหลักครับ กลาโหมมีใคร คุณภูมิธรรม คุณชี้แจงด้วยครับ ผมถึงบอกว่า ไม่ใช่ว่านายกรู้ทุกเรื่องครับ นายกเอาคนมาทำงานเนี่ยครับแต่ละกระทรวงกระทรวงต้องไว้ใจได้ครับ แต่ปรากฏว่าสื่อต่างๆเนี่ยครับหันไปเชียร์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นั่นหมายความว่าเขาไม่เชื่อใจพรรคประชาชนแล้วใช่ไหม เขาไม่ได้หวังใช่ไหม ไม่ได้หวังพรรคประชาชน กลับเอาอย่างพลตำรวจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ครับ ขึ้นมาโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นข้อกล่าวหาหรือข้อจะอธิปราย กับรัฐบาลนี้ครับ ต้องพิจารณาตัวเองเหมือนกันนะครับว่าตัวเองเล่นมั่วไปหรือเปล่าครับ นี่ล่าสุด ก็มีข่าว เล่นอยู่เรื่องเดียวอ่ะ คือคุณจับทุกกระแส จับทุกเม็ด เอามากล่าวหารัฐบาลเอามากล่าวหาผู้บริหารประเทศ คุณไม่คำนึงเลยว่าประชาชนต้องการอะไร ต้องการอย่างที่คุณต้องการอย่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้หรือไม่ ประชาชนก็ถามแบบนี้ครับ ประชาชนไม่ได้เดือดร้อนเลยครับ ส่งอุยกูร์เนี่ยออกนอกประเทศประชาชนไม่ได้เดือดร้อนเลย เฉยๆครับ ผมถือว่าหมดน้ำยาแล้วเหรอพรรคประชาชน หมดวาทกรรม หมดเรื่องที่จะยกยอปอปั้นตัวเองแล้วเหรอครับ เสื่อมศรัทธาจากพี่น้องประชาชนแล้วเหรอครับ ถึงทำเป็นแบบนี้ครับ กระแสมันถึงเป็นแบบนี้ ก็เท่ากับว่าการ อธิปราย1 วันเนี่ย จะเสียเวลาไปเฉยๆครับ การเคาะหารัฐมนตรีครับ ถ้าคุณบอกว่ารัฐมนตรีนี้ มีปัญหากระทรวงนี้มีปัญหาครับ แล้วคุณไม่ลงลึกไปที่กระทรวงครับ คนที่อยู่ในกระทรวงคนที่ รับผิดชอบในกระทรวงครับ แล้วเขาให้คนในกระทรวงเนี่ย มาชี้แจงครับ เขาจะชี้แจงบอกว่าผมผิดเหรอผมทำอย่างนี้ผิดเหรอครับ อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ครับ แต่ละคนแต่ละกระทรวงครับ คอยดูสิครับ เวลาเขาชี้แจงมาปุ๊บเนี่ยครับไปรวมที่นายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็รับ ข้อมูลจากกระทรวงต่างๆนี่ครับมานั่งเป็นวอลลุ่มกันนี่ครับส่งให้นายกรัฐมนตรี อธิบายได้คร่าวๆลงลึกก็ไม่ได้เพราะว่าเนื้อในการทำงานอยู่ที่รัฐมนตรี ผมมองไม่เหมือนใครนะครับ ผมมองว่าถ้าคุณจะตีตรงไหนครับ จุดไหนครับ คุณบอกว่า ต้องตีหัวหน้าโจร ใครโจรนะ ฮะใครโจรครับ ที่นายกรัฐมนตรีบอกเป็นนายกให้มันได้ซะก่อนนะถูกต้องครับ พวกคุณหิวกระหายเหลือเกินครับ อยากให้ยุบสภาลาออก ตั้งประเด็นขึ้นมาแต่ละเรื่อง ไอ้ฝ่ายที่อยู่นอกสภาผู้แทนราษฎรก็เล่นคาสิโน Entertainment Complex เล่นกันอยู่ทุกวันทุกวันครับ เป็นคนบริสุทธิ์ใสซื่อคนเป็นคนที่สะอาดบริสุทธิ์ไม่เคยเล่นการพนันเลยครับ ประมาณนั้น ต่อว่ารัฐบาล การได้หาเงินมาจากการบ่อนคาสิโนต่างๆนี่ครับ มันไม่ถูกต้อง <coughs> มอมเมาพี่น้องประชาชน ถามหน่อยนะคาสิโนเนี่ย เขามีข้อจำกัดนะเขามีข้อจำกัดครับถ้าคุณบอกว่าคาสิโนเนี่ย หรือ Entertainment Complex เนี่ย มอมเมาพี่น้องประชาชนครับผมถามกลับไปประเทศไทยไม่มีสนามไก่เหรอ สนามไก่ชนไม่มีเหรอครับ สนามมวยไม่มีเหรอครับ โคชนไม่มีเหรอครับ มีครับ นี่คือการพนันรากหญ้านะ มันมีอยู่แล้วครับ การที่มีคาสิโนเนี่ยครับมี Entertainment Complex เนี่ย มันเป็นคนอีกระดับหนึ่งครับนักท่องเที่ยวเขาเล่น ตาสีตาสาที่เล่นมวยเล่นม้ากันอยู่เนี่ย เขาคงไม่เข้าไปหรอกครับ คงไม่แสวงหาที่จะไปเล่นครับแต่อย่างนี้มันมีอยู่แล้วไง ไม่เห็นแอบปากพูดล่ะ เพราะว่าการพนันมันมีทุกหย่อมย่าอยู่แล้วครับ แต่นี่คือกองเชียร์ที่จะล้มรัฐบาลครับผู้ต่อต้านรัฐบาล ที่ข้างทำเนียบรัฐบาลครับ ผมก็แวะเวียนไปดูครับ มีไม่กี่ตัวหรอก ผมบอกแล้วมีไม่กี่ตัวหรอกครับผมไม่เคยนั่งเทียนครับผมไปดูมาแล้ว บางคืนไม่ถึง30คนด้วยซ้ำไป ให้เต็มที่แล้วครับ เด็กเล่นขายของยังเยอะกว่านั้นอีก ไม่เกิด ที่จตุพรบอกว่าโอ้ยังไงม็อบเกิดแล้วครับม็อบชาวนาเนี่ยตอนนี้ พยายามจตุพรพรหมพันธ์เองเนี่ยครับ ซึ่ง ผมว่ามีการเกี่ยวพันกับม็อบครั้งนี้ กำลังจะคั้นเอาชาวนากับกลุ่มม็อบคปท.นี่ครับมารวมกัน ให้เป็นเปรี้ยว อะไรล่ะ ให้เป็นส้มมวลชนและ กำลังจะรวมกันครับ แต่ที่จริงแล้วคนละประเด็นครับม็อบชาวนาเข้าไปเพราะชาวนาครับ เข้ามาเรียกร้อง ได้ข้อมูลแล้วครับ ได้รับฟังแล้วเขาก็กลับ เขาไม่มีอะไรมากครับ เพราะมันเป็นทุกปีอยู่แล้วม็อบชาวนาเข้ามาครับ จำได้ไหมครับแต่ก่อนนี่ครับม็อบปากมูลนี่ครับเขื่อนปากมูลมาทุกปีทุกปีครับมาแล้วมาปักหลักแล้วพูดคุยกันแล้วถึงหน้านาเขาก็กลับ เนี่ย เป็นเรื่องธรรมดา แต่ประเด็นที่ผมพูดวันนี้ผมถึงบอกว่า พรรคประชาชนเองนี่หมดมนต์ขลังแล้วครับพี่น้องประชาชนไม่เชื่อ สื่อเองก็ไม่เชื่อ มีแต่สื่อของพวกตัวเองเท่านั้นนะครับที่ไม่กี่ช่อง เพราะว่าเจ้านายถือหุ้นอยู่ ลูกพี่ถือหุ้นอยู่ ต้องพูดต้องเชียร์ครับ ประชาชนก็ไม่เอาครับ สุดท้ายสื่อต่างๆที่เห็นต่างกับรัฐบาลนะครับไปเชียร์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นั่นหมายความว่าหมดแล้วเหรือพรรคประชาชน ทำให้สื่อต่างๆนี่ครับแต่ก่อนนี้ครับยก เขาเรียกว่า ยกคุณ ส่งเสริมคุณ ตอนนี้ เริ่มจะหันหลังออกมาครับเริ่มจะมีการฟาดฟันไม่ว่าจะเป็นคดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อความต่างๆที่คุณออกมาแถลง ปรากฏว่าสื่อไม่เอาด้วย สื่อหักหน้าคุณด้วยซ้ำไปบางทีครับ นั่นหมายความว่าการเล่นอะไรที่สเปะสปะการเล่นอะไรที่ไม่ สมควรที่จะเล่นครับ มันใช้ไม่ได้กับสังคมไทยบอกเลยครับ อย่ายุยงส่งเสริมอย่ามาปลุกปั่น ไม่ได้ผล ที่บอกแลนสไลด์ในปี 70 ท้ายเขายุบสภาเหยงเหยงทุกวันนี้ครับไม่มีทางครับ บอกเลยไม่มีทาง หวังว่า เสียมให้พรรคภูมิใจไทยทะเลาะกับพรรคเพื่อไทยครับ ก็อย่าหวัง ถ้าพรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลชุดนี้ไปร่วมกับพรรคประชาชนตั้งรัฐบาลนะ ผมว่ายากยิ่งกว่าเอาดาวเอาเดือนลงมาข้างล่างอีกครับ จริงๆเป็นไปไม่ได้เลยครับ ฮะ ถ้าบอกว่าพรรคประชาชนเองไปร่วมกับพรรคภูมิใจไทย ตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ย เอาฝันกับเขาหน่อยหนึ่งครับ และจะไปตอบประชาชนว่ายังไง ถามหน่อย จะไปตอบประชาชนว่ายังไงครับพรรคประชาชนไม่ได้สบสัตว์นะ พรรคประชาชนทำเพื่อประชาชนอย่างนั้นเลยครับ อย่ามาพูดซะเลยดีกว่าครับ มองก็ไม่เห็นทาง ทางตันทุกเส้นทางครับเดินต่อไปไม่ได้ ถ้าบอกว่า ไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยแล้วมึงจะตั้งรัฐบาล พรรคเดียวได้เหรอ ถามแบบโง่ๆนะไม่ได้ฉลาดหรอกครับ บอกว่าถ้าเอาภูมิใจไทยออกแล้ว ไม่ให้รัฐร่วมกับรัฐบาล นะ พรรคประชาชน จะเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า ออกมาพูดว่ายังไงเสียเราก็ไม่จับมือด้วย ใครจะไปจับมือกับมึงไอ้นิสัยแบบนี้ครับนิสัยเหี้ยๆอย่างพวกมึงเนี่ยใครจะมาจับมือกับพวกมึง อันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ไม่เอาครับแต่ไม่มองว่ากฎกติกาของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาเขียนไว้ว่ายังไงมันมีกติกาอยู่ว่ามันต้องมีเสียงขนาดนั้นขนาดนี้ ทำได้หรือเปล่า อย่าดีแต่เฮาแต่หอนกับ ดูกฎกติกาเขาด้วยถ้าบอกว่ากติกานี่มันไม่เป็นธรรมกติกานี้มันไม่ถูกต้องแล้วพวกมึงมาลงสมัครในนามกติกานี้ได้ยังไง อย่าเอาสมองหมาปัญญาควายมาพูดเลยครับ ต้องบอกให้นะ คิดคะแนนยังไงคิดเสียงยังไงมันก็ไม่ลงตัวครับ ฝ่ายรัฐบาล เขาไม่แยกกันหรอกครับ ยิ่งภูมิใจไทยด้วยครับ สบายใจได้ครับไม่ไปไหนแน่นอน ถึงจะมีทะเลาะเบาะแว้งถึงจะมีความเห็นต่างกันอย่างนี้ครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยครับอยู่ในอุ้งมือของพรรค ร่วมรัฐบาลนี่แหละไม่ไปไหนครับ ถ้าพรรคภูมิใจไทย ฉีกออกจากรัฐบาลนี้ พรรคภูมิใจไทยจะไม่เหลืออะไรเลยผมบอกเลย ไม่เหลืออะไรเลยครับ ไม่เชื่อคอยดูสิครับ ไม่ใช่หมอดูแต่นี่ฟันธงเลย บอกว่าเป็นไปไม่ได้ครับ พูดให้ฟังแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ